แบรนด์สมาร์ทโฟนจากจีนหลายแบรนด์นะครับเริ่มหันไปใช้แบตเตอรี่แบบใหม่สำหรับสมาร์ทโฟนนั่นก็คือแบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนนะฮะซึ่งแบตเตอรี่แบบนี้ทำผลงานได้ดีซะด้วยมันมีความบางมากกว่าในขณะที่มันสามารถเพิ่มความจุได้ด้วยมันทำให้สมาร์ทโฟนในปัจจุบันนี้สามารถก้าวข้ามขีดจำกัด ห้าพัน มิลลิแอมป์ หกพัน มิลลิแอมป์ขึ้นไปได้หรือทำให้เครื่องบางลงก็ทำได้ สถานการณ์นี้กดดันให้ยักษ์ใหญ่ในวงการโทรศัพท์มือถือทั้งทางฝั่งเกาหลีและทางฝั่งอเมริกาอย่าง Samsung และ Apple ต้องขยับหันไปวิจัยแบตเตอรี่ชนิดนี้บ้างแล้ว เราก็ได้เคยได้ยินกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะอย่างผมเองเนี่ย ก็รีวิวอย่างเอาง่ายๆแบรนด์ที่ผมเห็นว่าเขาใช้ซิลิคอนคาร์บอนแน่ๆเลยก็คือ Honor นะฮะ Honor หลายๆรุ่นเนี่ยโอ้โหหลังๆมาเนี่ยบางเลยพวก Magic วี สอง วี สาม บางติ้วริ้วเลยนะฮะ แล้วก็ได้ความจุดีด้วยนั่นก็คือแบตเตอรี่ชนิดซิลิคอนคาร์บอนนั่นเองซิลิคอนคาร์บอนคืออะไร ผมว่าไอ้คำว่าซิลิคอนเนี่ยมันก็เริ่มจะกึ่งกึ่ง solid state นิดๆเข้าไปแล้วนะฮะคือถ้าเรามองในแง่ roadmap เนี่ยมันก็น่าจะเป็นการผันนะฮะจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะให้ไปสู่ solid state ในอนาคตโดยที่มีการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนภายในนะครับอย่างซิลิคอนคาร์บอนก็คือมีการนำเอาตัวธาตุซิลิคอนเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนแปลงใน แอโนดของแบตเตอรี่ แอโนดทั้งขั้วลบและขั้วบวกเนี่ยพอเปลี่ยนแทนที่เข้าไปจากกราไฟต์นะครับเข้าไปให้เป็นซิลิคอนแทนซิลิคอนมันจะมีคุณสมบัติที่มีความหนาแน่นสูงกว่ากราไฟต์ประมาณสิบเท่า ทำให้มันสามารถสร้างกระแสไฟหรือว่าทำให้อิเล็กตรอนในในในกระแสไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมันไหลได้เร็วกว่า พอไหลได้เร็วกว่ามันก็จ่ายไฟได้ดีกว่าและมันก็มีความจุได้สูงกว่านะครับมันก็เลยทำให้แบตเตอรี่ชนิดใหม่นี้เนี่ยนะฮะมันทำให้วงการสมาร์ทโฟนเนี่ยเคยสงสัยกันไหมผมเนี่ยเคยสงสัยนะฮะเคยไปถามหลายๆคนมากแต่ไม่ได้คำตอบผมก็สงสัยว่าทำไมอ่ะ เราก็ทำแบตลิเธียมไอออนให้มันมีความจุเยอะกว่านี้ได้ทำไมอ่ะ power bank ยังไป สองหมื่น สามหมื่น มิลลิแอมป์ได้ทำไมโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันนิ่งอยู่หรือว่าทุกคนเหยียบขากันไว้ เออมันอยู่ ห้าพัน มิลลิแอมป์คุณเคยสังเกตไหมคุณเคยตั้งข้อสังเกตไหมว่าทำไมแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือมันอยู่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มานานมาก หรือเขาไปนั่งกินโต๊ะแชร์กันแล้วบอกว่าเฮ้ย เพื่อไม่ให้การแข่งขันมันบานปลายต้นทุนมันสูงไปกว่านี้เราอย่าไปเพิ่มแบตให้มันมากกว่า ห้าพัน เลยใช่ไหมฮะถึงแม้จะมีบางยี่ห้อที่แหกข้อออกไปบ้างอาจจะไม่ได้ร่วมโต๊ะแชร์นั้นนะฮะก็มีบางยี่ห้อก็หลังๆก็เริ่มกันแล้วนะเริ่มทะลุ ห้าพันสามร้อย ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย บางเจ้าก็ไป หกพัน คนส่วนใหญ่อะคนที่ดูคลิปเนี่ยนะฮะผมว่าหลายคนนะบอกเลยว่า น่าจะตั้งเม้นต์มาเลยบอกว่าทำไมไม่ใส่มาสัก สองหมื่น มิลลิแอมผมจะซื้อเลยนะฮะจริงๆมันมีนะ ในตลาดเมืองนอกเนี่ยทุกปีเลยอย่างพวกงาน ซี อี เอส เนี่ยมันจะมีโทรศัพท์มือถือ เราไม่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือดีกว่าเราเรียกว่า power bank ที่โทรได้ดีกว่า มันมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยคุณ มันคือ สองหมื่น มิลลิแอมอ่ะใส่ สองหมื่น มิลลิแอมเลยแล้วก็มี โอ เอส ฝังเข้าไปมีชิปเซ็ตเข้าไปหน่อยทำให้มันโทรได้ <laughs> แต่แปลกใจไหมมือถือพวกนั้นนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์อาจจะไม่เคยเข้ามาขายในประเทศไทยเลยหรืออาจจะมีบ้างก็ไม่แน่ใจแต่มันไม่เคยแจ้งเกิดในระดับโลกเลย มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง ระหว่างแบตเตอรี่ระดับเป็นหมื่นหมื่นมิลลิแอมแล้วยัดเข้าไป ซึ่งถ้าให้ผมเดา ผมว่าเขาไม่ได้เหยียบขากัน มันเขาไม่ได้หัวกันว่ามันจะต้องอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมนี้เพื่อไม่ให้ต้นทุนมันสูง แต่ที่เขาขีดกันไว้แค่ตรงนี้เนี่ยเพราะมันคือจุดสมดุลที่สุด ของการให้พลังงานและความร้อน ผมเชื่อได้ว่ามือถือที่เคยทะลุขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย หกพัน อาจจะเจอปัญหาเรื่องความร้อนด้วยซ้ำไปไม่งั้นเขาไม่ขีดเส้นใต้มาตรฐานไว้ตรงนี้หรอกแล้วก็กองอยู่ตรงนี้แหละ นะฮะ น่าจะเลย ห้าพัน ไปเนี่ยผมว่าแบตเตอรี่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการคายความร้อนเพราะว่า ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถืออยากจะให้โทรศัพท์มือถือตัวเองบางนะ แต่แบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันหนามากๆเนี่ยมันก็ระบายความร้อนแล้วมันก็จัดการความร้อนกับตัวเองได้ยาก ใช่ไหมฮะยิ่งความร้อนสะสมสูงอุณหภูมิในตัวมันยิ่งสูงยิ่งก่อให้เกิดผลเสียต่อระบบหรือว่าตัวฮาร์ดแวร์ตัวนั้น มันก็เลยเหมือนเป็นกำแพงที่เขายึดถือกันอยู่ว่าเออเราก็อยู่ที่ ห้าพัน เนี่ยแหละปลอดภัยที่สุดแล้วใช่ไหมฮะในทางฝั่งผู้ใช้ก็แหมผมจะบอกเลย คุณไม่ต้องบอกหรอกว่าใส่มาเท่านี้เท่านี้กำลังดีผมจะบอกเลยแบตเตอรี่มันก็เหมือนตู้เย็นที่บ้านคุณแหละนะนะฮะบ้านผมเนี่ยเจอมาแล้ว เมื่อก่อนเรามีตู้เย็นสิบคิวอยู่ตู้หนึ่งของก็เต็มตู้เลย นะฮะวัน อยู่มา สี่ห้า ปีเราพอมี ปัจจัยที่จะซื้อตู้เย็นเพิ่มผมทำหลังบ้านใหม่ผมก็ซื้อตู้เย็นอีกตัวหนึ่งเลยอีกสิบคิวยัดเข้าไปในหลังบ้านผมอีกตู้หนึ่งเอาไว้ใส่ของสดโดยเฉพาะ ผลเป็นไงรู้ไหมฮะ ทุกวันนี้ไอ้สองตู้นั้นน่ะ ก็ของเต็มเหมือนเดิมครับ มันเป็นการบ่งบอกว่าไม่ว่าเราจะมีแบตเตอรี่เท่าไหร่หรือเราจะมีตู้เย็นความจุมากแค่ไหน ยังไงมันก็ไม่พอเราใช้อยู่ดีอะ ความต้องการของมนุษย์มันเยอะกว่านั้น เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าแหมใส่มาสัก ห้าพัน หกพัน ใส่มาสัก เจ็ดพัน มิลลิแอมเนี่ยผมว่ามันเพียงพอต่อความต้องการนะครับสุดท้ายคุณก็ไม่พอ <laughs> แต่วันนี้ไอ้ซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยมันมาตอบโจทย์ละนะฮะมันสามารถทำให้บางลงนะฮะถ้าเราจะใส่แบตเท่าเดิมตัวเครื่องก็บางลงขายเป็นรุ่นพรีเมียมเป็นรุ่นแบบดูดีนะฮะดีไซน์สวยๆได้แล้วถ้าเขาจะกลับมาแข่งกันเรื่องความจุอีกครั้งหนึ่งเขาก็สามารถทะลุไป หกพัน ได้โดยที่ยังคุมอุณหภูมิอยู่ได้ แบรนด์จีนเริ่มแล้วตอนนี้ ยักษ์ใหญ่อย่าง Samsung Apple ก็ต้องตามมาด้วยนะฮะนี่คือสายข่าวจากเเกาหลีนะฮะในเครือบล็อกของ Naver นะครับที่ชื่อว่าคุณยกส์นะฮะผมออกเสียงไม่รู้ถูกหรือเปล่ายกส์หนึ่งหนึ่งสองสอง คุณยกหนึ่งหนึ่งสองสองรายงานว่า จีนเริ่มหันไปใช้ซิลิคอนคาร์บอนกันหลายยี่ห้อแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะมียี่ห้ออื่นตามมาอีกทำให้ Samsung ตอนนี้ต้องเปิดห้องวิจัยวิจัยแบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนนี้แล้วแล้วก็อาจจะเอามาใส่ในเรือธงของ Samsung ในอนาคตใช่ไหมฮะเป็นไปได้ว่าที่มีข่าวลือว่ามันจะมี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series รุ่น Slim นะหรือว่าไอตัวที่เป็น Galaxy โฟร์ รุ่น Slim อาจจะอยู่ในโครงการที่พัฒนาแบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอนตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะได้ความจุแบตเท่าเดิมไงแต่ slim ลงไปเห็นไหมฮะเขาอาจจะอยู่ในแผนพัฒนาของเขาอยู่แล้วก็ได้แต่ทางฝั่ง Apple นะฮะนักข่าวก็พยายามไปสืบเสาะพยายามจะไปสอบถาม Apple ว่า Apple ล่ะสนใจซิลิคอนคาร์บอนด้วยไหมตามสไตล์ Apple เลยครับ Apple จะบอกว่าเออ มันไม่ใช่ว่าใครใช้อะไรดีแล้วเราก็ตามเข้าไปเออมาหล่อเลย Apple นี่มาหล่อเลยนะฮะมันไม่ใช่ว่าเขาใช้ไปซิลิคอนคาร์บอนแล้วผมก็ต้องไปตามจริงๆมันมีหลายเรื่องที่เราต้องคำนึงถึงนะฮะว่า แบตเตอรี่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่ซิลิคอนคาร์บอนนะฮะ Apple ก็มองหาเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอนะฮะแล้วเราก็อาจจะใช้สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตก็ได้ ซึ่งผมอยากจะบอกนักข่าวคนนั้นว่าวันหลังไม่ต้องไปถามอะไรเขาแล้วมันตอบซะจนแบบว่าไม่ได้อะไรเลยอ่ะมันตอบซะแบบกลางๆอ่ะถ้าเป็นศิลปินถามว่าอัลบั้มนี้ชอบเพลงไหนมากที่สุดมันก็ตอบว่าชอบทุกเพลงอ่ะซึ่งไม่มีประโยชน์เลยไม่รู้จะถามทำไม <laughs> ใช่ไหมเออนะฮะ Apple เขาเป็นสไตล์นี้เขาไม่บอกหรอกว่าเขาเดินตามใคร แต่เวลาสมมติว่าสมมติเขาไปทางอื่นแล้วเขาไปไม่ได้อ่ะสมมติเขาไปเจอแบตเตอรี่บ้าบอคอแตกอะไรที่อาจจะมีบริษัทเล็กๆไปขายเขาแล้วเขาก็แบบไปลองทำดูแล้วเขาไปไม่ได้สุดท้ายผ่านไป สองสาม ปีไม่ได้เว้ยแม่งซิลิคอนคาร์บอนกันทั้งหมดแล้วทั้งวงการแล้ว Apple ต้องย้อนกลับมาซิลิคอนคาร์บอนด้วยใบหน้าใสซื่อใช่ไหมเขาก็จะโผล่มาแล้วเขาก็จะบอกว่านี่คือซิลิคอนคาร์บอนที่ดีที่สุดที่เราเคยทำมาเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนักข่าวอ่ะคุณยกหนึ่งหนึ่งสองสองอ่ะไม่ต้องไปถาม Apple หรอก วันไหนที่เขาจะบอกคุณเนี่ยเขาจะบอกคุณเองนะฮะทางฝั่ง Samsung นี่ยัง sincere มากกว่ายังสามารถบอกได้ว่าเออเดี๋ยวเราจะมี slim มีข่าวลงสลือ slim ออกมาแล้วเราก็กำลังวิจัยเรื่องนี้อยู่คือเขาพูดกันเว้ากันซื่อๆเว้ากันตรงๆ <laughs> ไม่เหมือน Apple นะฮะก็รอดูครับว่า ซิลิคอนคาร์บอนจะเป็นตัวมาเปลี่ยนนะฮะสเปคของวงการโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า จากที่ผมรีวิวมา สามสี่ ปีที่ผ่านมา แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เราแทบจะไปคำนี้เร็วๆเลยนะฮะคือทุกยี่ห้อมันก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์หมดนะฮะมีน้อยมากที่ไม่ถึงหรือว่าเกินนะฮะหลังจากนี้ไปอาจจะเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์แบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ซิลิคอนคาร์บอน ชาร์จเร็วเต็มเร็ว อัดไฟแรง อุณหภูมิต่ำอะไรเงี้ยโอ้มันก็จะทำให้เรามีเรื่องพูดมากขึ้นนะฮะรอดูครับว่าทิศทางของวงการโทรศัพท์มือถือจะไปทางนี้หรือไม่